สวัสดีตอนเช้านะอุ้ยโอ้กดผิดครับ กดปิดไฟเลี้ยวกลายเป็นกดแตรทั้งนั้น ก็วันนี้ จะพาไปที่ลับแห่งหนึ่งนะครับที่เมืองเอกนะครับเมืองเอกนี่อยู่ ใน รังสิตนะครับผม คิดว่าที่แห่งนี้นี่ คนน่าจะ รู้จักกันน้อยนะครับ ขนาดผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้2 ปีผมยังไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับ ก็เพิ่งมารู้จักก็ ตอนที่มีน้องเขาบอกครับว่า ในเมืองเอกมีบ้านร้างนะครับ เรียกบ้านร้าง9 หลังนะครับผม กลางวันนี่ตอนสว่างนี่ไปดูอาจจะไม่น่ากลัวมากนะครับ แต่รับรองได้ครับว่า ตอนกลางคืนนี่โคตรหลอนครับ ผมเมื่อก่อนผมคาใจครับว่ามันมีผีไหมผมก็ขับไปกับ ผมก็เลยขับไป ดูกับน้องๆนะครับในกลุ่ม ผมขับมีโอไป อีกคนขับนินจา300เนี่ยครับ แล้วก็อีกคนก็ขับ มอไซค์คันเล็กไปครับ แล้วก็มีบิ๊กไบค์ ขับไปกันประมาณ4 คันครับ ผมคิดในใจครับถ้าพวกนี้หนีผมนี่ผมเหลือมีโออยู่คันเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อย เมื่อก่อนผมกลัวผีมากครับ โตมาเริ่มรู้ อะไรจริงไม่จริงอะไรมันน่าจะมีไม่มีก็เริ่มกลัวน้อยลงนะครับ ขนาดรายการคนอวดผียังจะไม่ค่อยเห็นผีนะ ไม่รู้รายการคนอวด อะไรหรือเปล่าครับ <laughs> เห็นแต่ละคนมานี่โอ้โหพิมพ์นิยมทั้งนั้นเลยนะครับรายการคนอวดผี พิมพ์นิยมไม่พอผู้ชายที่เข้าไปตะลุยบ้านนี่โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับ เข้าไปกับสาวๆความกลัวมันคงหายไปหมดแล้วล่ะ <laughs> ก็นี่ครับโตมาผมก็เลยเริ่มไม่ค่อยกลัวมากครับเพราะว่าสมัยเด็กผมไปเล่นผีถ้วยแก้ว ตามป่าช้าตามวัดกับเพื่อนนะครับ ซึ่งมันชินแล้วอะ คือเล่นแรกๆก็กลัวนะครับแบบ น่ากลัวมากไปเล่นอยู่หน้าเมรุเผาศพ คนอะไรไปเล่นผีถ้วยแก้วหน้าเมรุ ไม่พอไปตามป่าช้าครับที่ไหนเฮี้ยนไปหมดเลยครับสมัยเด็ก ไปเสร็จปุ๊บก็ เริ่มเอื่อมละอาแล้วครับผีก็คงเบื่อแล้วครับโอ้โหพวกนี้มันเล่นทุกวันแหม ไม่รู้จะหลอกท่าไหนแล้วนะครับ ผีเซ็งครับ รายการผีอวดคนนะครับ เนี่ยครับเล่นผีถ้วยแก้วบ่อยจนมันชินละผมก็เลยแบบเนี่ยครับทางเข้าเดี๋ยวผมจะ นี่เป็น ศาลนะครับผม ก็ไม่ได้ไปลบหลู่นะครับวันนี้ผมก็แค่ขับพาไปชมนะครับบรรยากาศครับ คือถึงผมจะไม่ค่อยแบบ เชื่อมากเท่าไหร่ว่ามีผีนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยไปดูถูกลบหลู่เขานะครับ นอกจากเวลาแบบ ลูกผมร้องไม่หยุดอย่างเงี้ยผมก็ไอ้แฟนผมบอกใครมากวนหรือเปล่าผมก็เลยด่าไปเลยครับ ด่าผีนะคนอะไรด่าผี บอกแน่จริงออกมาเลยดีกว่าตัวตัวกันเลยดีกว่า อย่ามาหลบหลบซ่อนๆ จะหลอกก็ออกมาเลยอะไรเงี้ย คือเวลาโมโหผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยแบบ พูดกับผีแบบออกมาเลยดีกว่าอย่ามาทำลูกผมงอแง รู้สึกวันนั้นลูกร้องไม่หยุดนะครับผมเลยหงุดหงิด เนี่ยครับนี่ทางเข้าเมืองเอกนะครับ แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมจะไปเรียนทำกีตาร์แหละแต่ว่า ไหนๆก็มาละขอ เข้าไปรีวิวแถวบ้านนะครับ ใครอยากมาลองก็เข้ามาได้นะครับแต่ว่ามีคำเตือนอย่างหนึ่งนะครับ อย่ามาคนเดียวนะครับช่วงกลางคืนครับเพราะว่า เคยได้ข่าวมานะครับว่าแถวนั้นมีผู้หญิงถูกลากไปข่มขืนนะครับ แล้วก็ถ้ามาได้ก็เอารถเก๋งมาแล้วกันครับพิมพ์นิยมหรือเปล่าครับ เอารถเก๋งมาดีกว่า เพราะว่ากลางคืนจะมีผมเคยมากับเพื่อนๆนะครับ พวกติดยาขี้ยานะครับเยอะครับ หรือใครติดยาหรืออะไรมาดูคลิปผมก็อย่าว่าผมนะครับผมก็พูดหมายถึงว่าถ้าเลิกได้ก็เลิกไปเถอะครับไม่ดีหรอกครับก็ นะครับคือ ขี้ยานั่งกันอยู่ ประมาณเกือบ10 คนอยู่ในบ้านนะครับ คนบ้าอะไรไปนั่งอยู่ในบ้านร้างกันเป็นเกือบ10 คนนะครับ นอกจากจะทำอะไรโอ้โห คงไม่ใช่ข่มขืนอะไรนะครับ เพราะว่ามีรถกระบะจอดอยู่ข้างหน้า2 คัน 3 คันนะครับแล้วก็มีมอไซค์บางส่วน แล้วก็ตอนผมขับเข้าไปครับทุกคนนี่ถึงกับตะลึงครับ มีคนเข้ามาด้วยนะเนี่ยบ้านร้างโอ้โหเดินออกมาดูกัน 2-3 คนนะครับใครวะใครมาตำรวจหรือเปล่าสงสัยกลัวเป็นตำรวจนะครับ ขับมาผมก็มองเขาครับผมมากับเพื่อนแล้วตอนนั้นมองกันว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันทำอะไรวะข่มขืนคนอยู่หรือเปล่าครับ คงไม่ใช่นะครับ เห็นนั่งกันอยู่มีแต่ผู้ชายนะครับ ก็ไม่ได้อะไรแท็กซี่ ชิด ซ้ายก็ไม่ได้ ต้องรีบไปครับก่อนที่ฝนจะตก ตอนนี้ก็ไปปล่อยมาหน่อยแล้วนะครับ ฮึบ ป่าแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปเรียนทำกีตาร์นะครับ ขอทำความเร็วนิดนึงโอ้โหดูรถตัดหน้าเอานกตัดหน้าอีกโอ้ทั้งนกทั้งรถนะ บินไม่ดูเลยนะ ตัดหน้าทั้ง รถด้วยอ่ะ นกนี่ก็เดี๋ยวนี้ต้องระวังนะครับ ใช่ว่านกจะไวนะครับ มันก็คงเริ่มแก่แล้วนกบางตัว เคยเห็นนกพิราบโดนเหยียบตามถนนไหมครับเยอะเลยครับ ผมก็งอมันบินไม่ทันหรือว่าอะไรวะ สงสัยท่อนี่มันเป็นท่อเดิมนะครับนกไม่ได้ยินนะครับอาจจะต้องใส่อะคาโพวิกหรืออะไรเงี้ย ให้นกมันได้ยินก่อนนะมันจะได้บินหนีทันครับ นกบางทีสมองช้ามัวแต่จิกหาของกินนะครับ โอ้ยโอ้โหจุก เนิน นี่ครับเขาบอกโปรดแลกบัตรครับ ผมไม่แลกแล้วครับผมมาคนเดียวครับ โอ้โหดูดิ ตัวที่สองแล้วบินตัดหน้าผมเนี่ย มันจะอะไรเนี่ยนก เอ๊ะเข้าทางไหนวะจำทางไม่ได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศครับเป็นไงครับ เฮ้ยมาถูกทางปะวะ ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย เออน่าจะใช่ ใครมารถเสียตรงนี้วะเนี่ยโอ้โห แหม นี่ครับ รีบทำเวลาหน่อยนะครับ แถวนี้ก็จะมีบ้านคนอยู่นะครับเชื่อไหมครับ เนี่ยครับไม่รู้ว่าอยู่กันได้ไงวะ อยู่ข้างๆบ้านร้างเก้าหลัง เป็นผมนี่โคตรหลอนเลยนะครับ จิตตกตอนกลางคืนออกมาดูนี่ครับลองดูบรรยากาศนะครับ ข้างทางมีแต่หญ้ามีแต่ต้นไม้ป่ากล้วยนะครับ เนี่ยครับ แถวนี้บ้านคนรวยอยู่เยอะนะครับ จริงๆบ้านมันไม่มีอะไรหรอกครับบ้านร้างเก้าหลังอ่ะ มันก็แค่บ้านแบบ ขายไม่ออกอะไรเงี้ย แต่เอาจริงๆมาตอนกลางคืนมันก็ น่ากลัวแหละครับ <laughs> ดูทางดีครับลองนึกดูดีครับไฟถนนนี่เก่าๆ บรรยากาศสลัว ผมไม่มากลางคืนนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นบ้านครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับ ข้างหน้านี้แล้วนะครับรีบไปก่อน เดี๋ยวผมต้องไปเรียนทำกีตาร์อีกครับ นี่ครับ มีคนอยู่ มาทำอะไรวะ เอาเฮ้ยนก นี่ครับมาแล้วครับบ้านร้างเก้าหลัง ดูบรรยากาศนะครับ ป่าเนี่ยครับ โคตรน่ากลัวเลย นี่ครับ บ้านร้าง9หลังนะครับ ดูแต่ละหลังนะครับ นี่ครับโอ้มีโลโก้มีตายี่ห้อหมดเลยนะครับบ้านก็ไม่ได้สร้างเองมาปั๊มโลโก้ใส่นะครับ ช่างไฟช่างเทคนิคช่างเทคโนนะครับผม ประกาศความขลังนะครับ เนี่ยครับบ้านร้าง9หลังครับ เนี่ยครับใครไม่มีที่พักอาศัยก็มาอยู่ที่นี่ได้นะครับฟรีครับนี่ครับไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อนนะครับ ฟรีหมดครับ นี่ มาใส่ได้นะครับผมถ้าใครไม่มีที่พักอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครว่าครับเข้ามาเลยครับอยู่ขนที่นอนมานะครับ ไม่ว่ากันครับมา1แถม2ครับ แถมสาวผมยาวชุดขาวอีกนะ ในบ้านนะ คนมาทำงานกรุงเทพไม่มีที่พักก็มาอยู่ในเมืองเอกตรงนี้ครับบ้านร้างตรงนี้ได้นะครับ โหนี่ครับดูครับ บ้านนะครับโอ้ปราสาทนี่มันปราสาทหรือบ้านวะเนี่ย แต่ละหลังนะครับแถวนี้นี่โอ้โหไม่ต้องพูดนะครับ คุณปัญญาก็อยู่แถวเนี้ย คือเมื่อก่อนมันเป็นป่าแล้วก็มีคนเหมือนแบบมาปลูกบ้านนี่ครับอลังการมากครับแต่ละหลังนะครับ อ้าวโอ้โหบ้านหลังนี้โคตรใหญ่เลยครับมีมอไซค์ด้วย เนี่ยครับ หมู่บ้านเมืองเอกครับ ผมเรียกว่าแถวนี้เป็นบ้านคนรวยแล้วนะแต่ละหลังนี่ราคาไม่ต้องพูดนะครับ ไม่ต่ำกว่า20 ล้านนะครับ อาจจะหลักร้อยล้านนะครับแต่ละหลัง เพราะว่าพื้นที่ดูรั้วดิครับโคตรกว้างครับ กว้างมาก เนี่ยครับแต่ละหลัง ดูนะครับ คือมันเหมือนเป็นถิ่นคนรวยที่แบบ อยากมาอยู่ธรรมชาติอย่างเงี้ยมีแต่ป่าอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับโอ้โห น้องๆบอกบ้านผมใหญ่นะครับมาดูบ้านคนพวกนี้เลยครับ ใช้คำว่าแม่งโคตรใหญ่ดีกว่าโอ้โหเจ้าถิ่น มันนอนสกลางเลยดีกำลังหันกล้องไปทางอื่นอยู่ หันมาเห็นพอดี เนี่ยครับ ดูบ้านหลังนี้ครับ บ้านทุกหลังนะครับดูดิครับทำสูงหมดเลยครับเหมือนรู้ครับว่าน้ำท่วม นี่กำแพงหลากหลายสไตล์ครับ เนี่ยครับไม่ต้องนะครับรีวิวบ้านผมไม่ต้องแล้วครับเนี่ยครับดูครับ โอ้ยชีวิตเอาตังค์มาจากไหนกันวะเนี่ยอลังการมากนะครับ ส่วนบ้านใครที่อยู่ติดบ้านร้างเก้าหลังก็ถือว่าเรียกว่าซวยแล้วกันนะครับ คนอื่นเขาจะมาอยู่กันหมดแต่กลายเป็นว่าบ้านไม่มีใครอยู่นะครับ ไปแล้วครับ ต้องรีบไปเรียนทำกีตาร์ต่อ แล้วก็ต้องรีบไปอีเกียอีกครับวันนี้ไปหาซื้อของแป๊บนึงเฮ้ยเลย เฮ้ยเลย มองทางนี้นะครับ อันนี้เป็นมหาลัยรังสิตนะครับด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ม.รังโอ้ยโอ้โห ม.รังสิตครับ มีคนบอกให้ทำคลิปนะครับ ขับเข้าพาไปมหาลัยชมสาวนะครับ อยากเห็นพิมพ์นิยมหลากหลายครับ เดี๋ยวแฟนพี่จะว่าครับเดี๋ยวพี่จะกลับบ้านไม่ได้นะ หรืออาจจะไม่มีรถไว้ทำคลิปแล้วครับ ล้อเล่นนะ แฟนพี่ก็ไม่ได้ โหดร้ายอะไรขนาดนั้น แต่อย่าไปก็จะดีกว่านะครับ นี่ครับ ดูรถกันครับ ดูรถดูรถ โอ้โหนี่ก็เป็นทะเลสาบนะครับบรรยากาศดีมากครับ เฮ้ยมีต้มแซ่บด้วยอ่ะ น่ากินนะครับนี่ถึงหัวหินแล้วนะครับนี่ครับร้านหัวหิน นวด ซ้ายมือนี่นวดอะไรครับแผนไทยหรือว่าแผนสมัยใหม่ครับ ก๋วยเตี๋ยว ของกินก็เยอะนี่ว่าแถวนี้ หลังต้องลองมากินนะครับ นี่ครับสมัยมาอยู่แรกๆนี่ หลงครับ เข้ามาเมืองเอกนี่หาทางกลับไม่เจอนะเลี้ยวไปเลี้ยวมา เดี๋ยวนี้เริ่มรู้แล้วครับ ไอ้บ้านร้างเก้าหลังนี่ก็กว่าจะเจอนี่ก็วนไม่รู้กี่ซอยนะครับ ลูกระนาด เจอลูกระนาดบ่อยเลยครับแถวนี้ ขอซุกไปหน่อย เดี๋ยวเข้าเกียร์เดี๋ยวถอนเกียร์นะครับบางทีก็เหนื่อยครับ ข้างหน้ากับลูกก็หน้าอีกละ เทโค้งกันครับ นี่ผมออกมาเส้น345นะครับ ถนน345ไม่รู้ตั้งใจตั้งให้มันเรียงหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันตัดไปก็คือแบตกล้องผมหมดนะครับเมื่อคืนลืมชาร์จครับ มีตำรวจไหม นี่ครับขนาดรถถูกต้องยังกลัวตำรวจนะไม่รู้จะกลัวไปไหมครับรถก็ถูกอยู่แล้ว โอ้ยูเทิร์นโคตรไกลเลยตรงเนี้ย ไปแล้วครับ โอ้ย 10 ล้อเต็มเลยนะครับเส้นนี้ ไฟเขียวยูเทิร์นนะครับ นี่ครับ กำเบรกถอนเกียร์กำเบรกเบาๆครับถอนเกียร์รถก็จะหยุดสบายครับ smooth ด้วยครับ ราบลื่นเอาไฟเหลืองอีก ไปไปไปเร็ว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  ให้ไวให้ไวให้ไว ตีซะ3เลนเลยกลับรถ ไปแล้วครับ นี่ครับ86ความเร็วนะครับ98 101แป๊บเดียวครับไม่ถึง กี่เมตรเองครับ200 100 200 เมตรนะ120แล้วครับ เนี่ยครับ สเตอร์51แรงจริงๆครับ127แล้วครับความเร็ว ถึงโค้งแล้วนะครับรถสายหน้าดูครับ เทโค้งเบาๆ เทโค้งที่ความเร็ว105นะครับตอนนี้ เดี๋ยวครับชะลอกันครับข้างหน้าไม่รู้มีรถหรือเปล่า เดี๋ยวจะอยู่ตูด10 ล้อนะครับ บางทีเราไม่เห็นปลายโค้งนะครับอย่าเปิดคันเร่งเยอะนะครับ ปลายโค้งอาจจะมีรถเสียหรือรถจอดอยู่ก็ได้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังตอนเข้าโค้งนะครับคือ จำเลยครับจำไว้เลยครับเข้าโค้งห้ามกำคลัตช์นะครับไว้เดี๋ยวผมจะสอนเข้าโค้งนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แค่สมัยแรกๆหลุดโค้งไปครับ ผวาผเวอเหมือนกันครับ นู่นครับเกือบล่อเสากิโลเมตรนะครับหลักกิโลเมตรข้างทางครับ แต่ไม่ล้มนะครับคือหลุดไปก็สติดีครับ คือ เจอมาหลายอย่างแล้วครับ สังเกตแต่ละคลิปมีคลิปที่ผมล้มผมก็สติดีครับล้มเสร็จผมก็รีบวิ่งเข้าข้างทางก่อนเลยครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเตรียมการไว้แล้วครับคิดจะเล่นโค้ง ถ้าล้มก็ต้องคิดจะให้ปลอดภัยครับ วันนั้นเลยไม่ได้แผลสักแผลเลย ตรงนี้ก็ ตรงนี้ถนนลื่นนะครับ เวลาขับรถนะครับ ควรต้องดูอย่างหนึ่งนอกจากเบรกนะครับคือว่า ถนนมันเบรกได้ดีแค่ไหนเพราะว่า บางถนนนะครับต่อให้เบรกเราเป็น Brembo นะครับ ABS นะครับ อาจจะไม่ช่วยนะครับบอกไว้ตรงๆเลย ABS แค่ช่วยไม่ให้ล้อล็อกนะครับ แล้วก็เบรกแบบกำทีๆนะครับแต่ว่าถ้าถนนมันลื่นนะครับ ABS มันล้อมันก็ลื่นได้นะครับยางมันมีผลนะครับ เบรก ABS ยางไม่ดีหรือพื้นถนน เขม่าเยอะอย่างเงี้ย กำไปก็ล้อฟรีได้เหมือนกันนะครับล้มได้เหมือนกัน อย่าไปคิดว่า ABS เบรกปุ๊บหลบได้ทุกคันนะครับใครตัดหน้าไม่ใช่นะครับ คือการเบรกแล้วเบรกแบบตบถี่ๆครับตัวเบรกมันจะเบรกถี่ๆแล้วก็อัตโนมัตินะครับแล้วเราก็สามารถหักล้อได้อยู่ครับเบรก ABS แต่ข้อดีของมันก็ เบรกได้เร็วกว่าครับ มันมีระบบที่เราสามารถกำเบรกได้แรงกว่าครับ เพื่อให้มันหยุดทีเนี้ย ล้อมันไม่ล็อกปุ๊บมันก็จะแบบเหมือนเบรกถี่ๆแล้วล้อมันจะแบบโอกาสล็อกน้อยแล้วก็ล้อจะฟรีน้อยเพราะฉะนั้นมันเลยเบรกได้ดีกว่าครับ หมาครับมานั่งหยุดเทกลางโค้งนะครับผมก็ เทโค้งใส่ละ จังหวะเข้าโค้งนี่นะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพอเข้าโค้งไปปุ๊บแล้วถ้าเราเจอรถตัดหน้าหรือแบบ ออกมาอย่างเงี้ย คิดดูครับจะเบรกยังไง โค้งอยู่อย่างเงี้ย รถมาจะเบรกยังไง เพราะฉะนั้นเวลาโค้งครับมองไปข้างหน้าไกลๆกันครับมีรถมาไหม ถ้าเป็นโค้งที่มองไม่เห็นปลายโค้งนะครับ อย่าเล่นโค้งเยอะนะครับเบาๆหน่อยครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นแหกโค้งครับ โค้งบางโค้งนะครับคือได้รับการออกแบบที่แย่มากครับ คือถนนเนี่ยมันจะต้องมีการวิศวกรออกแบบว่าโค้งแบบไหนมันรับแรงได้แค่ไหน ยิ่งถ้าโค้งไหนมันโค้งหักศอกเยอะๆควรจะทำถนนเอียง มาเพื่อรับ แรงเหวี่ยงตรงโค้งนะครับ ถนนต้องเอียงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ บางโค้งอาจจะถนนไม่เอียงนะครับ ทำให้หลุดโค้งได้ง่ายแล้วก็ อันตรายครับ นี่เป็นบ้านพฤกษารังสิตบางพูนนะครับ